สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มาเจอกันครับสมเกียรติชาแนลเด้อในช่องสมเกียรติชาแนล ตอนนี้จอดอยู่พระราม3ครับนี่จอดอยู่ตรงถนนพระราม3นะครับ เงียบครับครับตำรวจแท็กซี่เนาะ จักที่ไปทางไหน วันนี้ก็เลยว่า จอดพักสักแป๊บกันว่า มีไปต่อทางไหน เจ้าก็ว่าจอดเนาะจอดไปสละ ถนนพระราม3ครับ จอดจังซี่ล่ะ บ่ฮู้มองไปมองมาแล้วเนาะเปิดแอปได้ก็บ่เด้งไง ก็เลยมาจอดตรงข้ามกระทู้ครับ <coughs> เลยสาธุประดิษฐ์มาแล้วล่ะ โอ้ยบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาขับแท็กซี่เด้ บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิได้มาขับแท็กซี่ จักสิไปทางใดต่อ ขับแท็กซี่ก็หาเงินยากยาก ออกมาได้เงิน500 600คะแนนเท่านั้น อันนี้ก็รถ MRT เอ้ย BRT นี่ ส่งผู้โดยสาร สิแล้วจอดอยู่ จอดพักสักแป๊บ ไปเดินทางต่อ กลับเข้าบ้านแล้วครับ บ่ไหว มันเงียบคัก โอ้ยฟ้าหัด เบิ่ง เอาแล่นไล่ไล่กันเลยตัวนี้ โอ้เขามีสะพานบันไดเลื่อนพร้อมกัน ว่าสิไปทางไหน นี่แหละครับ ชีวิตคนขับรถแท็กซี่ เช้าก็ออก แลงก็กลับ เป็นจั่งซี้ล่ะ ซุมื้อ รถแท็กซี่ก็หลาย จอดบางหม่องจอดต่อแถวกันเลยเด้ จอดต่อแถวกัน นี่ก็แท็กซี่ แล่นหาเงินหาทองไป จั่งซี้ล่ะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อ ฝากช่องน้อยๆ แหน่ ฝากเบิ่งคลิปให้แหน่นะครับ สมเกียรติชาแนลนี่ล่ะ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งนั่นนี่แหน่นะครับ ให้ยอดวิวสูงๆ นำเขาแหน่ครับ ผมก็ถ่ายไปจั่งซี้ล่ะนี่ ในชีวิตคนขับรถทัวร์เนาะ จากคนขับรถทัวร์ก็มาเป็นขับรถแท็กซี่แล้ว บ่ไหวเด้ แท็กซี่ก็หลาย เอ๊ะ มายะอยู่นี่ล่ะ หากินกันไปตามประสานะครับ อันใดพอสู้ได้ก็สู้ สู้บ่ได้ก็ถอย เพราะว่ามันก็การหากินเนาะ หาเงินหาทอง อายุเฮาก็หลายแล้ว หาเงินก็ยากซุมื้อนี้ มันเงียบแฮงอีหลีเด้ แท็กซี่แต่เก่านี่ โอ้ย ผมเหลืออยู่เด้ครับ มื้อละพัน มื้อละ 800 900 ตอนนี้นะ 2 อาทิตย์มาแล้ว เงียบคัก บ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังของประเทศไทย อยู่ตรงข้ามกับทูนะครับ ผมจอดอยู่นี่ล่ะ โอ้ มองไปมองมาดอก รถไลน์แมน รถแกร็บ ไอ้ หยังก็ พวกส่งอาหารก็หลายหลายรถ มอเตอร์ไซค์ เปิดไฟเลี้ยว กันเฮาสิเลี้ยวซ้ายนี่เปิดไฟเลี้ยวแมบแมบนี่ บ่ได้สนใจเลยว่าเถาะ บิดอย่างเดียวเลยมอเตอร์ไซค์ บ่ได้สนว่ารถเขาสิเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา เขาเปิดไฟเลี้ยวไว้แมบแมบก็บ่ได้สนเลย มอเตอร์ไซค์นี่บ่มีมารยาทในการขับขี่ปานใด มอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพเด้ เห็นแต่ว่าบิดได้ก็บิดเอา เฮาเราระวังเกือบตาย มอเตอร์ไซค์นี่ ต้องระวังนะมอเตอร์ไซค์นี่เบิ่ง ขี่รถก็ขี่กลางถนนหมดเด้ บ่ได้ขี่ได้ข้างทางอะ เขาเปิดไฟเลี้ยวแมบแมบก็บ่ได้ฟังบ่ได้สน ขี่อย่างเดียว บิดอย่างเดียวเลย โอ้ขี่รถมอเตอร์ไซค์นี่บ่มีมารยาทในการขับขี่ปานใดดอก บาดนี้เวลารถติดนี่ไปบ่ได้นี่มองหน้าเฮาแมบแมบพุ่นเด้ พวกมอเตอร์ไซค์ บ่มีมารยาทในการขับขี่ปานใดดอก เบิ่งขี่กลางถนน เบิ่งขี่กลางถนนเลย บ่ได้ซ่านำเขาเด้ การขับรถขี่รถก็ระมัดระวังกันนะเด้อ มันอันตราย เกิดอุบัติเหตุมาก็เป็นคดีความ อย่าลืมว่ามอเตอร์ไซค์นี่เนื้อหุ้มเหล็กนะครับ กระแทกปั้งนี่กระเด็น กระแทกเบาๆก็กระเด็นเด้ ตายคาทีก็มีบ่อึดบ่อยากเลยแต่ละมื้อ จะได้กับฝากแหน่เด้อครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่ นะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนแน่ นะครับคลิป นี่ก็ไว้ซ้ำนี่แหละครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ